อยากตัดต่อและเปิดวิดีโอสวยๆแบบนี้ มาดูวิธีทำค่ะ
ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปในแอป CapCut จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าวิดีโอใหม่ และแตะเลือกวิดีโอหรือว่ารูปภาพเข้ามาได้เลย เลือกได้แล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม หลังจากที่นำรูปภาพหรือว่าวิดีโอเข้ามาได้แล้ว จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าภาพซ้อน และแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม Voice Overlay จากนั้นมองดูมุมด้านบนขวามือ แตะเข้าไปตรงคำว่า Library และให้แตะเข้าไปตรงคำว่าฉากเขียว จากนั้นให้เลื่อนหาฉากเขียวค่ะ ที่เป็นหน้าตาแบบนี้ และแตะเลือกได้เลย เลือกได้แล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม หลังจากที่เลือกฉากเขียวเข้ามาได้แล้วค่ะ จากนั้นปรับขนาดฉากเขียวให้เป็นแนวตั้ง โดยใช้นิ้วของเราค่ะ จับหมุนได้เลย หมุนเสร็จแล้วปรับขนาดฉากเขียวให้มีขนาดเท่ากันกับวิดีโอหรือว่ารูปภาพของเราค่ะ จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง และให้เลื่อนหาคำว่า ลบพื้นหลังค่ะ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าโคมาคี และให้เลื่อนจุดวงกลมค่ะ ไปวางตรงตำแหน่งสีเขียว จากนั้นเลื่อนปรับขนาดความเข้มของสีเขียวค่ะ ปรับเสร็จแล้วให้ติ๊กถูก จากนั้นให้คลิปของเราค่ะ อยู่ต้นคลิปแบบนี้ และแตะเข้าไปตรงสัญลักษณ์รูป keyframe ค่ะ ถ้าหากว่าสัญลักษณ์รูป keyframe ไม่แสดงหรือว่าไม่ปรากฏค่ะ ให้เพื่อนๆขยับคลิปของเราค่ะ ขยับคลิปเพื่อให้ keyframe ของเราปรากฏขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงสัญลักษณ์รูป keyframe ค่ะ หนึ่งครั้ง และจะสังเกตเห็นเม็ดสีแดงๆค่ะ อยู่ตรงคลิปของเรา เสร็จแล้วลากคลิปของเรามาอยู่ท้ายคลิปค่ะ ในส่วนของคลิปวิดีโอที่เกินออกมาค่ะ ให้เพื่อนๆแบ่งฉากและลบออกได้เลย จากนั้นแตะเข้าในคลิปของเราค่ะ ให้ขึ้นมาเป็นกรอบสีขาวแบบนี้ และใช้นิ้วของเราค่ะ แตะลงไปตรงหน้าจอและขยายขนาดวิดีโอของเราให้เต็มจอได้เลย ขยายให้เต็มจอแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นลองกดเล่นดูเสร็จแล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออกเพื่อบันทึกและนำไปใช้งานได้เลย
เพื่อนๆท่านไหนอยากเพิ่มลูกเล่นในการตัดต่อเปิดวิดีโอสวยๆ ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ